ให้เสียงภาษาไทยโดย
ชิก
พวกนั้นไม่ได้ล้อเล่นฮะ
ถ้าเห็นแล้วเดี๋ยวคุณก็จะรู้เอง เข้าใจแล้วล่ะ
เป็นการช่วยชีวิตที่ป่าเถื่อนอะไรอย่างนี้ฉันจำซ้ำไม่สมกับเป็นผู้สง่างามอย่างฉันแม้แต่นิดเดียวเลย ไม่เห็นหรือไงชิ้นส่วนที่ละเอียดอ่อนของฉันอาจจะพังก็ได้นะเพราะเธอเล่นฟันไม่เลี้ยงแบบนี้นะดูสิปัญหาเกิดขึ้นจากวงจรตรงนี้นะ อาจจะซ่อมไม่ได้อีกเลยก็ได้ด้วยซ้ำ
ฉันทุบเจ้านี่ทิ้งได้ไหม
แต่ว่า ภารกิจของเราคือต้องช่วยเขานะครับ
แต่นี่มันไม่ใช่คนด้วยซ้ำ ฉันฟันให้เป็นท่อนๆแล้วเอาชิ้นส่วนทั้งหมดกลับไปได้ไหม แบบนั้นน่าจะถือว่าช่วยแล้วนะ
ไม่
ใจเย็นก่อนนะครับอาจารย์ หายใจลึกๆ
ใช่ใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อนทำตามที่หมอนั่นพูดดีกว่านะหายใจฟูดหายใจ แล้วมา
ก็แกนั่นแหละที่ทำให้ฉันใจเย็นไม่ได้
แผนกปฏิบัติการถึงเฟนเรีย ตรวจสอบ ID เสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วยเหลือเป้าหมายและยืนยันตัวตนเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอ เธอส่งเราเข้าไปในพื้นที่คอรับเพื่อช่วยไอ้นี่ออกมาเนี่ยนะ
หุ่นยนต์อย่างนั้นนะ ฉันมี interface จากกลชนิดควบคุมระยะไกลแถมยังมีความสามารถในการตัดสินใจแบบกึ่งอิสระซึ่งพัฒนาขึ้นโดยความวิทยาศาสตร์อันล้ำสมัยและเทคโนโลยีอันดับสูงฉันคือ Machine GAPRB Mark II the Fire อย่าบังอาจเอาฉันไปเปรียบเทียบกับหุ่นยนต์ชั้นต่ำพวกนั้นนะกระจอกชิบ
แต่แกก็เป็นหุ่นยนต์อยู่ดีนั่นแหละ
อาจารย์ ได้โปรดอย่าเตะผมเลยนะครับ ไม่งั้นผมอาจจะพังก็ได้นะครับ
อาจารย์ครับ แขนของเขาห้อยต่องแต่งแล้วล่ะ
งั้นเหรอ ถ้างั้นฉันหักแขนอีกข้างออกมาดีไหมจะได้เท่าๆกัน
ไม่นะ
อย่านะคะผู้บัญชาการ โปรดอย่าทำอย่างนั้นเลยนะคะ
เงียบหน้าฉันไม่สนไอ้หุ่นกระป๋องไร้ค่านี่หรอก
ไม่เป็นไรฮานะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง อาจารย์คะ คุณกำลังทำอะไรนะ
ฉันคิดว่าแขก VIP ของเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายน่ะ ก็เลยช่วยลดน้ำหนักให้อยู่ เออฮึบ
ไม่ที่ประตูระเบียงของฉัน
ขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันมาขัดจังหวะปาร์ตี้สุดเถื่อนของอาจารย์ แต่เราไม่มีเวลามาทำเรื่องแบบนั้นแล้วล่ะค่ะ
หืมอะไรอีกล่ะ
องค์การบริหารโลกอัปเดตข้อมูลดาวเทียมแล้วค่ะ จากข้อมูลใหม่ที่ได้มา เราพบว่ากิจกรรมของวัตถุคอรับพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในตำแหน่งของอาจารย์ เวทคอรับจำนวนมากที่ซุ่มอยู่กำลังมุ่งหน้าไปหาคุณ อีกไม่นานพวกมันจะล้อมคุณในทุกด้าน
ว่าไงนะ แน่ใจเหรอว่าไม่ได้ดูผิด ทำไมพวกเวทคอรัปถึงถ่อมาถึงที่นี่ด้วย
ฉันก็ไม่รู้ค่ะ แต่ข้อมูลได้รับการยืนยันแล้วจากหลายช่องทาง คุณจะต้องพาหน่วยเฟนเรียหลบหนีโดยด่วน
ก็ได้ เรื่องรายละเอียดเอาไว้คุยทีหลัง
ค่ะ รีบกลับมานะคะ ก่อนฉันจะลืม ค่าอะไหล่ที่อาจารย์ทำพังจะถูกหักจากค่าจ้างของหน่วยเฟนเรียในภารกิจนี้ เข้าใจไหมคะ
ว่าไงนะ นี่คุณประธาน เดี๋ยวก่อนสิ นี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะ
มีนา เธอวางสายไปแล้วเหรอครับ
แนวสายเข้าที่2 นาฬิกากับ9 นาฬิกา เวทคอรับตัวใหม่กำลังบุกเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวหักศอกไปทาง3 นาฬิกา
จับแน่นๆนะ ดูท่าจะลำบากแล้วสิ
เหมือนว่าการเคลื่อนไหวของมันจะต่างจากปกตินะครับ หรือว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกกันแน่นะ มีนา เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ดูท่าจะไม่สบายเลย อยากดื่มอะไรหน่อยไหมครับ แต่ว่าบริษัทของเรามีงบซื้อได้แค่น้ำเปล่าแล้วนะ
ชีวิตของฉันพังหมดแล้ว
ว่าไงนะครับ ผมไม่ได้ยินเลย
ชีวิตของฉันพังหมดเพราะพวกนายยังไงเล่า ต้องทำโอทีในวันแรกที่เข้างาน แถมโดนหักค่าจ้างอีกหน่อย ทำไมพวกนายต้องลากฉันมาเจอเรื่องพวกนี้ด้วยฮะ เป็นบ้าอะไรกันไปหมดน่ะหา
<laughs> นี่แหละครับ ชีวิตในหนึ่งวันทำงานของพวกเรา อย่าเครียดไปเลยนะครับ คุณมีนา
เราต้องฝ่าวงล้อมไปให้ได้ก่อนที่มันจะพาเพื่อนมันทุกตัวมาครบ จุดอ่อนของวงล้อมอยู่ตรงไหน
จากข้อมูลปัจจุบันกำลังต่อต้านจากเบาบางที่สุดทางทิศ3 นาฬิกาค่ะ ฉันจะขอแนะนำให้คุณหนีออกจากตำแหน่งนั้นค่ะ
ก็ได้ ส่วนการตั้งทัพของเรา
ฉันจะเป็นคนนำเองค่ะ
เธอน่ะนะ
ฉันบอกแล้วไงฉันมาหาเงินนะ แต่พวกเขาหักเงินฉันไปแล้ว ก็เพราะพวกคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นฉันจะจัดการกับวัตถุคอร์รัปชันให้ได้มากที่สุดเพื่อว่าเขาจะให้โบนัสบ้างไง
พูดอะไรของเธอน่ะ ไปกู้เงินผิดกฎหมายมาหรือไง
อะไรนะ
ฉันมีข้อความด่วนจากองค์การบริหารโลกค่ะ เนื่องจากระดับคอร์รัปชันในบริเวณพุ่งสูงมากเกินไป ก็เลยมีการออกแจ้งเตือนปรากฏการณ์ counterside ระดับ 3 แล้วล่ะค่ะ
บ้าเอ้ยต้องออกไปให้ทันแล้วล่ะ
ผมว่าเราน่าจะทำสำเร็จแล้วล่ะครับ
หา หมายความว่าอย่างไงนะ
นี่เด็กใหม่ ถอยไปเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อะไรกันน่ะ ฉันบอกแล้วไงไม่ใช่เหรอว่าจะอยู่แนวหน้าน่ะ
ฉันไม่มีเวลามาโอเด็กงอแงแบบเธอหรอกนะ นี่เป็นคำสั่ง ถ้าเธอออกไปลุยแบบนั้นรับรองว่าไม่รอดแน่ ชิยุน
ครับผม
อย่างนาย ถึงฉันสั่งให้อยู่แนวหน้านายก็คงไม่ทำตามอยู่แล้วสินะ
ถูกต้องแล้วล่ะครับ ผมเป็นคนรักชีวิตตัวเองเกินไปน่ะ
เพราะงั้นฝากเด็กใหม่ไว้กับนาย ดูแลเธอด้วยล่ะ
ไม่ต้องห่วงครับ ผู้บัญชาการ คุณก็รู้นี่ว่า ผมทำอะไรเต็มที่เสมอ
ตรวจพบรังสีคอร์รัปชันความหนาแน่นสูงค่ะ เอกลักษณ์ของรังสีคอร์รัปชันจัดอยู่ในประเภท B คลาส 3
มันบุกเข้ามาแล้ว
เกิดการพังทลายความเป็นจริงเฉพาะจุดแล้วล่ะค่ะ วัตถุคอร์รัปชันคลาส 3 จะลอยจาก counterside เข้ามายัง normal side ผ่านทางตำแหน่งพังทลาย
ฉันจะเปิดทางให้เอง หน่วยเฟนเรียอย่าชักช้าล่ะ ฝ่าแนวรับของศัตรูออกมาในคราเดียว ไปกันเลย
ในเวลา 22:30 น.ของวันนี้ คุณทำภารกิจช่วยเหลือ VIP สำเร็จ ทำได้ดีมากทุกคน
ฮะ
แถมพวกคุณยังทำลายวัตถุคอรับบีสคลาส 3 ระหว่างนี้ออกมาด้วย องค์การบริหารโลกชื่นชมผลงานครั้งนี้มาก ก็เลยส่งป้ายประกาศเกียรติคุณมาให้เมื่อกี้นี้เอง ช่างเป็นวันที่วุ่นวายสุดๆไปเลย ตอนแรกฉันกังวลอยู่นิดหน่อยว่าคุณจะฝีมือตกซะแล้ว แต่ดูเหมือนจะยังไม่ทิ้งลายเดิมเลยนะคะ ยอดมากเลยค่ะอาจารย์
เดี๋ยวก่อน ฉันมีเรื่องอยากคุยกับเธอเยอะเลยล่ะ แต่ขอเริ่มจากเรื่องสำคัญที่สุดก่อนเลย
งั้นรบกวนอย่านานได้ไหมคะ ฉันยังมีงานเอกสารต้องทำอีกเยอะเลยล่ะค่ะ
ไอ้นี่มันตัวอะไรกันแน่
หืม เขาก็พูดไปแล้วนี่คะ เขาคือ interface จักรกลชนิดควบคุมจากระยะไกล ซึ่งพัฒนาขึ้นด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์อันล้ำสมัย
ไม่ใช่นะฉันไม่ได้สนใจไอ้โบชัวหรอกนะ ทำไมไอ้หุ่นนี่ถึงสำคัญถึงขนาดที่ทำให้พวกเราไปเสี่ยงตายแบบนั้นน่ะ
โอ้สงสัยเรื่องนั่นเองน่ะเหรอคะ แปลกจังเลย
แล้วจะให้ฉันสงสัยอะไรอีก
ที่จริงแล้วเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานของบริษัทคอฟฟินในวันนี้นะคะ พูดง่ายๆก็คือ ตอนนี้เขาเป็นบอสของพวกเราแล้ว
อะไรนะ
ว้าว ยินดีด้วยนะครับ
หุบปากได้ไหมเจ้าทึม
ไปเร็ว
ไอ้หุ่นเนี่ยนะจะมาเป็นประธานพูดอะไรของเธอน่ะเธอเป็นประธานไม่ใช่เหรอ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันก็จะถูกลดตำแหน่งเป็นรองประธานแล้วค่ะ แต่เนื่องจากประธานคนใหม่ของเรายังไม่ค่อยชินกับงาน ฉันจะรับหน้าที่บริหารบริษัทต่อไปตามปกติในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ อาจารย์กังวลใจเรื่องอะไรเหรอคะ
ฉันเป็นคนเดียวในนี้เหรอที่รู้สึกว่ามันแปลกนะ อยู่ดีๆเจ้าหุ่นกระป๋องนี่ก็เข้ามาเป็นประธานของเราเฉยเลย ทุกคนเสียสติไปแล้วเหรอ บริษัทล้มละลายแล้วหรือไงอ่ะ จะขายกิจการให้คนอื่นเหรอ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ฮะ
ประธานคนใหม่ของเราเขาซื้อหุ้นทั้งหมดของบริษัทคอฟฟินในวันนี้ทำให้เขาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ดังนั้นเขาจะมีอำนาจสูงสุดในบริษัทนี้
ถูกต้องแล้วเจ้าผู้พนักงานซื่อบ้า ฉันคืออำนาจเด็ดขาดของผู้นำสูงสุดองค์กรนี้นะไฟ Machine GAPRB
ปิดลำโพงลงไปซะถ้าไม่อยากให้ฟาดล้ออีกข้างนึง
แหมได้ครับ
เดี๋ยวสิฉันว่าฉันตามไม่ทันแล้วล่ะ หุ้นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วเอาละเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนบริษัทของเราล้มละลายจริงๆงั้นเหรอ ถึงบริษัทจะไม่ได้ใหญ่โตแต่ธุรกิจของเราก็ไม่เคยย่ำแย่ขนาดนี้นี่นา เราเป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับอนุญาตจากองค์กรบริหารโลกเลยนะ
มันก็เคยเป็นแบบนั้นค่ะ
แต่นั่นก็เป็นเรื่องในอดีตไปแล้ว
ตอนนี้เราเป็นที่โด่งดังในเรื่องโอทีที่ไม่มีวันจบ ค้างเงินเดือนพนักงานแล้วก็เรื่องเสื่อมเสียมากมาย
ฉันชักจะคลื่นไส้แล้วล่ะนะ
นั่นสิ ฉันเองก็เริ่มชักจะปวดหัวขึ้นมาแล้ว จะว่าไปฉันรู้สึกไม่ชอบมาพากลตั้งแต่แรกแล้ว จู่ๆฮานาก็อยู่แผนกปฏิบัติการแถมพวกเรายังเป็นหน่วยเดียวในบริษัทที่ออกปฏิบัติการได้ แล้วยานรบไปไหนหมดล่ะ อย่าบอกนะว่าตอนนี้เหลือแค่เศษเหล็กนี่แล้ว
เราต้องยุบแผนกปฏิบัติการไปเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างพนักงานค่ะ ตอนนี้แผนกบริหารเลยต้องทำงานแทนแผนกปฏิบัติการไปก่อน พนักงานเก่งๆของเราก็เพิ่งลาออกไปเมื่อปีที่แล้ว เพื่อไปเปิดบริษัทของตัวเอง ฉันได้ยินมาว่าคนจากแผนกปฏิบัติการส่วนใหญ่ก็ไปทำงานที่นั่นหมดแล้ว ส่วนยานที่เหลือของเราก็ขายเป็นเศษเหล็กไปหมดแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้น่าจะโดนรีไซเคิลเป็นป้ายทะเบียนหรืออะไรสักอย่างไปแล้ว
อะไรนะ นี่เธอพูดจริงงั้นเหรอ เธอเป็นประธานไม่ใช่เหรอ มัวทำอะไรอยู่ตอนที่บริษัทย่ำแย่ล่ะ เธอทำอะไรอยู่ตอนที่ฉันไม่อยู่
อาจารย์คะ
อาจารย์ครับ
อะไร ทำไมเหรอ มีอะไร
มันก็รู้สึกแปลกๆนะคะที่ได้ยินคุณพูดแบบนั้น ทั้งๆที่คุณนั่นแหละคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
เธอพูดถูกแล้วล่ะครับ นี่ละ ตัวอย่างชั้นดีของสำนวน หม้อเองก็ก้นดำยังมีหน้าไปหาว่ากาน้ำก้นดำอีก
ชียุน ส่วนเธอน่ะก็เป็นตัวอย่างชั้นดีของสำนวนลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไง แล้วถ้าเธอยังไม่หยุดพูดอีก รับรองว่าเธอจะไม่มีวันได้เห็นเช็คเงินเดือนอีกตลอดชีวิต
ได้ครับรองประธาน ผมจะรูดซิปปากให้สนิทเลยนะครับ คามุย
ฉันละชอบจรรยาบรรณในการทำงานของเธอจริงๆ ขอให้ทำดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เอาเถอะ ฉันจะอธิบายเองค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเห็นได้ชัดว่าคุณไม่เข้าใจอะไรเลย อย่างที่คุณรู้ หน่วยเฟนเรียของอาจารย์เป็นหน่วยเคาน์เตอร์เพียงหน่วยเดียวของบริษัท ในสมัยนั้นมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร ยิ่งในตอนนั้นเฟนเรียเป็นหน่วยที่เก่งที่สุดในวงการด้วย แต่จู่ๆคุณก็หายตัวไป หน่วยเฟนเรียเลยไม่มีผู้บัญชาการ ที่แย่ไปกว่านั้น เนื่องจากอาจารย์มีสไตล์การดำเนินยุทธวิธีแบบบ้าบิ่น หรือที่คนในวงการเรียกว่า วิ่งเข้าหาระเบิด เราก็เลยเจอปัญหาหนักในการหาพนักงานใหม่ อย่างดีที่สุดที่พอจะหาได้ก็คือพวกหลอกง่ายอย่างมีนาฉันหมายถึงเด็กใหม่ที่ไม่ค่อยรู้ประสีประสาในวงการ แต่ก็ใจถึงพอที่จะสมัครนะ ด้วยสาเหตุนี้ บริษัทก็เลยเหลือชียุนเป็นเคาน์เตอร์เพียงแค่คนเดียว
เรื่องนั้น
แน่นอนว่าชิยุนเป็นเคาน์เตอร์ที่มีความสามารถโดดเด่น แต่อย่างที่รู้กันอยู่ยังไงชิยุนก็คือชิยุน ฉันคงไม่ต้องขยายความมากไปกว่านี้ใช่ไหมคะ ทุกคนที่ออกรบกับเขาพอกลับมาแทนที่จะส่งรายงานภารกิจก็ยื่นจดหมายลาออกกันทุกคน ถ้าคุณเข้า VPN ของบริษัทก็จะเห็นคนตั้งฟอร์มสำหรับคดีปัญหาเกี่ยวกับชิยุนโดยเฉพาะ
<laughs> ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ คุณน่ะชมผมเกินไปแล้วอุ๊ยเขิน
ฉันว่าเธอไม่ได้ชมนายนะ
เพราะแบบนี้เราก็เลยตั้งทีมยุทธวิธีขึ้นมาไม่ได้สักทีดังนั้นเรื่องขุดอิเทเนียมนี่ลืมไปได้เลย แน่นอนว่าเราเสียสัญญาจ้างไปทั้งหมด คุณคงนึกภาพออกว่าเราต้องเสียค่าปรับในการบอกเลิกสัญญาจ้างเยอะแค่ไหน
ถ้างั้นคือว่า
คู่แข่งของเราใช้โอกาสนี้แย่งงานดีๆจากเราไปหมด เหลืออยู่แค่งานห่วยๆที่อันตรายที่สุดและได้ค่าจ้างนิดเดียว แล้วพอเราทำแต่ภารกิจอันตรายโดยไม่มีเคาน์เตอร์เก่งๆ ยานรบของเราก็ค่อยๆพังไปทีละลำจนต้องขายเป็นเศษเหล็ก แถมเราต้องจ่ายค่าเสี่ยงอันตรายให้กับทหารรับจ้าง ตอนนี้ไม่มีบริษัทประกันไหนกล้ารับประกันให้เราแล้วค่ะ คุณคิดว่าใคร เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้กันล่ะคะ <laughs>
ฉันขอโทษ
นี่คือเหตุผลที่ฉันเคารพคุณละอาจารย์ อย่างน้อยคุณก็รู้ว่าเวลาไหนควรขอโทษ ไม่เหมือนลูกศิษย์ซื่อบื้อของคุณ
ฮ่าฮ่าฮ่าผมจะต้องเรียนรู้จากอาจารย์อีกมากนะครับ
แต่แน่นอนเรื่องที่ว่าพวกคุณทั้งคู่ไร้ประโยชน์พอๆกันก็ยังเป็นความจริง ในตอนนี้เราค้างจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้และค้างเงินเดือนพนักงานมา2 เดือนแล้ว เรากำลังจะล้มละลายแบบกู่ไม่กลับ เกือบจะต้องขายยานห่วยๆลำนี้ด้วย แต่แล้ว
แต่ ฉันก็ปรากฏขึ้นเพื่อช่วยทุกคนเอาไว้
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลยนะ ฉันเพิ่งเข้ามาทำงานวันแรก แถมยังต้องทำโอทีอีก แล้วตอนนี้คุณจะมาบอกว่าบริษัทนั้นล้มละลายเหรอ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย แล้วค่าจ้างฉันล่ะ โบนัสด้วย นี่มันต้มตุ๋นกันชัดๆเลย
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกมีนา ประธานคนใหม่ของเราชดใช้หนี้ให้บริษัททั้งหมดแล้ว เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาของเราอีกต่อไป เฉพาะในตอนนี้น่ะนะ ท่านประธานของเราก็เหมือนเทวดามาโปรด เปรียบด้วยความเมตตากรุณา
แต่ว่า ยังไงมันก็ยังเป็นแค่หุ่นยนต์
ใครจะไปสนเรื่องนั้นกันล่ะคะ ฉันยินดีรับใช้ทุกคน หรือจะเป็นอะไรก็ได้ตราบใดที่พวกเขามีเงิน ถ้าเงียบแบบนั้น ฉันถือว่าคุณยอมรับแล้วกันนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราแก้ปัญหาเรื่องเงินเรียบร้อยแล้ว จ้างเคาน์เตอร์คนใหม่มาได้คนหนึ่ง แถมอาจารย์ก็กลับมาแล้วด้วย ฉันคิดว่าปีนี้ต้องเป็นปีที่ยอดเยี่ยมแน่ๆเลยล่ะค่ะ อ๋อ อาจารย์คะ
มีอะไรอีกล่ะ
ฉันก็แค่อยากเตือนด้วยความเป็นห่วงนะคะ แต่ว่า ถ้าคุณหายตัวไปอีก เตรียมใจไว้ได้เลยนะคะ คุณจะพบจุดจบที่น่าอนาถอย่างแน่นอน จำคำพูดของฉันเอาไว้ด้วยนะคะ จุดจบที่น่าอนาถ
โอ้โอเค เข้าใจแล้ว
อาจารย์คะ
ว่ายังไง มีอะไรจะพูดกับฉันอีกเหรอ ฉันขอโทษแล้วไงที่หายตัวไปดื้อๆแบบนั้น
ทำไมถึงกลับมาล่ะคะ
พูดอะไรของเธอน่ะ 2 วิที่แล้วเธอยังด่าฉันฉอดฉอดฉอดอยู่เลยว่าหายหัวไปไหน
อาจารย์คะ ฉันนึกว่าคุณจะไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว ฉันยังคิดด้วยซ้ำว่าการที่คุณจากไปมันอาจจะดีกว่าสำหรับพวกเรา สิ่งที่คุณต้องการ มันไม่มีทาง
พอได้แล้ว
แต่
เธอไม่ใช่เด็กขี้แยคนนั้นที่ฉันเคยรู้จักแล้วสินะ กลายเป็นคนขี้เสือกเรื่องส่วนตัวของคนอื่นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ซูยอน นี่ไม่ใช่เรื่องของเธอหรอกนะ
เพราะเธอเหรอคะ
ไร้สาระน่า เธอตายไปแล้ว ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ นั่นน่ะ เป็นแค่เงา ไม่สิ ควรจะเรียกว่าเศษเสี้ยวอันเลือนลางมากกว่า